ท่านที่ต้องการรู้ดวงล่วงหน้าก่อนใคร ตามจักรราศีในราศีเกิดของตนเองนะคะ สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ที่ช่องทาง ไลน์ แอดดวงพยากรณ์นะคะจะมีช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์วนีย์ณัทนะคะหรือโค้ชจารย์ยิปซีโค้ชจากช่องรายการดวงพยากรณ์ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่การทำนายดวงชะตาในช่วงวันที่ สิบหก กรกฎาคม ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ และสำหรับคลิปนี้ค่ะจะเป็นคำทำนายนะคะ ของผู้ที่เกิดราศีเมษค่ะ หรือเกิดระหว่างวันที่ สิบห้า เมษายนนะคะ ถึง สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ ก็เช่นเดิมนะคะ ในช่วงนี้อาจารย์จะเปิดไพ่แบบเห็นหน้าไพ่ชัดเจนนะคะ เพื่อสำหรับทุกท่านที่กำลังเรียนรู้ในเรื่องการอ่านรายละเอียดหน้าไพ่เพื่อทำนายดวงชะตาในลักษณะของไพ่ยิปซีนะคะ เดี๋ยวเราเรียนรู้ไปพร้อมๆกันแล้วกันนะคะ กับการอ่านหน้าไพ่นะ ชาวราศีเมษคะท่านใดที่เกิดในช่วงนี้นะอ่ะให้คุณนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ อาจารย์ให้คุณอธิษฐานในเรื่องของการงาน ความสำเร็จในสิ่งต่างๆที่เราปรารถนาให้เกิดขึ้นในชีวิตนะคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วอาจารย์จะสับไพ่ทั้งหมด เก้า ครั้งด้วยกันนะคะ แล้วก็จะเลือกไพ่ทั้งหมด สิบสอง ใบตามตำแหน่งของจักรราศี ถ้าพร้อมแล้วเราเริ่มเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เราสับสดๆนะ เลือกไพ่สดๆเลยนะคะ ให้คุณได้เห็นเลยนะคะว่าอาจารย์เลือกจากจิตของคุณด้วย แล้วก็เป็นการตั้งสมาธิถึงกันด้วยนะคะ เลือกทั้งหมด สิบสอง ใบนะคะ เลือกทีละใบค่ะ การทำนายแบบนี้ต้องบอกกันนะคะว่าเป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวมทั่วไปนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงนะคะว่าเป็นดวงชะตาของท่านใด ท่านใดฟัง และต้องการคำทำนายส่วนตัวกับเรื่องราว กับคำถามหรือว่ากำลังอยู่ในช่วงการตัดสินใจในการทำธุรกิจต่างๆเนี่ยต้องการรับฟังคำแนะนำแนวทางยิปซีโค้ชนะคะ ก็สอบถามเข้ามาได้ที่ช่องทาง ไลน์ แอดดวงพยากรณ์จะมีช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ โอเค ครบแล้วนะ สิบสอง ใบค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าดวงชะตาของคุณนะคะ ชาวราศีเมษนะคะ จะเป็นอย่างไร แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาทราบก่อนนะคะว่าโดยทั่วไปชาวราศีเมษเนี่ย จริงๆแล้วเขาเป็นชาวธาตุไฟเนาะ ไฟเนี่ยรู้สึกไฟต้องบอกเลยนะคะ ไฟคือความร้อนเนาะ เรื่องของความร้อน เรื่องของอารมณ์หงุดหงิด จะเป็นคนที่มีอารมณ์หงุดหงิด มีความวุ่นวายใจหรือไม่ก็เป็นคนที่โกรธง่าย หายโกรธเร็วนะ แต่ก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าคิดเร็วทำเร็วตัดสินใจเร็วเออธาตุไฟจะเก่งในเรื่องการใช้คำพูดเจรจา ทีนี้ค่ะไพ่ประจำราศีของคุณคือไพ่จักรพรรดิ ถ้าไพ่จักรพรรดิต้องบอกเลยนะคะว่าคุณมีลักษณะของความเป็นผู้นำ กล้าคิดกล้าตัดสินใจ แล้วก็เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตนเอง เมื่อใดก็ตามที่ชาวราศีเมษตัดสินใจลงไปเนี่ยบอกเลยค่ะว่าคุณจะรับผิดชอบกับทุกๆการกระทำนะคะ แล้วก็จะทำให้ทุกการกระทำของคุณเนี่ยมีความสำเร็จนั่นเองค่ะ นี่คือทิศทางดวงชะตาของคุณนะคะ ที่เป็นตัวตนของคุณและไพ่ประจำราศีค่ะและในช่วง ครึ่งเดือนหลังเดือนกรกฎาคมค่ะ ตัวตนของคุณค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ เริ่มจากใบแรกนะคะตำแหน่งตนุนะคะตำแหน่งตนุตัวตนของคุณได้ไพ่ห้าเหรียญสังเกตไหมคะว่าห้าเหรียญเนี่ยมีใครบางคนเดินหนีมีใครบางคนเดินตามเลขห้าเนี่ยอาจารย์จะบอกเสมอนะคะมันอยู่กึ่งกลางมันมีความยังไม่ชัดเจนมันมีความยังไม่แน่นอนอาจจะน้อยหรืออาจจะมากหรืออยู่ในช่วงของการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างลงมือทำอะไรบางอย่างเพราะฉะนั้นบอกเลยนะคะว่าสถานการณ์ของคุณในช่วงนี้ห้าเหรียญคืออยู่ในช่วงของการติดตามผล จากการลงมือทำอะไรบางอย่างที่คุณทำไว้ก่อนหน้านี้นะคะติดตามความคืบหน้าของผลจากการกระทำในเรื่องของการงานการกระทำต่างๆที่คุณได้ทำไว้ก่อนหน้านี้ว่ามันจะมีทิศทางอย่างไรในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมมันจะมีแนวโน้มมีความสำเร็จอย่างไรมีความมั่นคงอย่างไรในในทิศทางต่างๆพูดง่ายๆว่าห้าเหรียญอยู่ในช่วงการติดตามดูผลงานว่ารูปแบบเรื่องของความมั่นคงต่างๆจากสิ่งที่ทำไปเนี่ยมีแนวโน้มเป็นอย่างไรคือคุณไม่ได้ทิ้งหายไปไหนแต่คุณติดตามเฝ้าดูแล้วก็เรียกได้ว่าค่อนข้างจะรอบคอบทีเดียวนะคะคือปล่อยขนาดตัวเองบาดเจ็บเนี่ยก็ยังไม่ปล่อยเลยก็คือพูดง่ายๆว่าติดตามเฝ้าดูอย่างใกล้ชิดดูว่าทิศทางความสำเร็จเนี่ยเป็นไปแบบที่คุณนั้นได้คาดการณ์หรือวางแผนไว้ไหมเพราะว่าชาวราศีเมษเนี่ยเป็นจอมวางแผนเลยนะเพราะเป็นจักรพรรดินะเป็นนักวางแผนที่ดีดีกว่าค่ะเป็นนักวางแผนที่ดีแล้วก็เป็นคนที่ทำตามแผนอย่างเป๊ะเลยเป็นคนที่เชื่อมั่นในความคิดตนเองด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยดูแล้วสถานการณ์ของคุณคืออยู่ในช่วงการติดตามรอดูผลงานต่างๆจากสิ่งที่ทำไว้ในช่วงระยะเวลานี้หรือก่อนหน้านี้ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าทิศทางเรื่องของการงานนั้นมีทิศทางอย่างไรค่ะตำแหน่งการงานค่ะตำแหน่งนี้นะตำแหน่งที่สิบนะคะด้านบนหกด้านล่างอ่าหกเนาะตำแหน่งที่สิบคือกัมมะกัมมะการงานค่ะคุณเห็นไหมคะว่ามีอะไรบ้างเก้าเหรียญมาเนี่ยบอกเลยนะถ้าเก้าเหรียญมาสิ่งที่คุณติดตามสิ่งที่คุณรอผลการกระทำการงานต่างๆมีแนวโน้มเกิดผลลัพธ์ที่ดีตามที่คุณได้คาดการไว้สมัครงานติดต่องานยื่นอะไรเอาไว้มีโอกาสได้รับเลือกหรือ ทำโปรเจกต์อะไรบางอย่างไว้ก็มีโอกาสได้รับผลประโยชน์ได้รับผลลัพธ์ตามที่คุณได้คาดการไว้เรียกได้ว่าดวงการงานโดดเด่นและโดดเด่นมาจากความสามารถที่คุณนั้น ได้ลงมือทำไว้ก่อนหน้านี้สมัครงานติดต่องานหรือว่ารออะไรอยู่มีความสำเร็จที่โดดเด่นโดยเฉพาะหากเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคนในครอบครัวมีการทำงานร่วมกันกับคนในครอบครัวหรือมีโปรเจกต์อะไรบางอย่างร่วมกันกับคนในครอบครัวเช่นเราวางแผนอะไรไว้ว่าต้องการทำสิ่งนั้นสิ่งนี้กับคนในครอบครัวคนสนิทหรือคนที่คุณไว้วางใจอ่ะเออเพราะตำแหน่งวงล้อโชคชะตาเนี่ยบางทีมันเป็นจังหวะที่ณเวลาเนี้ยคุณต้องทำอะไรร่วมกันกับคนในครอบครัวกับคนที่คุณไว้วางใจ เก้าเหรียญมาคือความสำเร็จที่เกิดขึ้นในอาณาจักรของตนเอง วงล้อโชคชะตาคือเป็นเงินก้อนใหญ่ที่คุณจะได้รับมา และก็จะมีทิศทางที่ดีด้วย อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของที่ดิน ใครติดต่อเรื่องของการซื้อขายที่ดิน การเจรจาเรื่องของค่านายหน้าต่างๆ หรือการรอรับผลประโยชน์ต่างๆเนี่ยรอรับผลประโยชน์ต่างๆ รอรับการงานการเงินอะไรบางอย่างที่ติดต่อเอาไว้ มีแนวโน้มว่าคุณจะได้ตามที่คุณคาดการณ์หรือติดต่อไว้นะ เพราะวงล้อเนี่ยเป็นเงินก้อนใหญ่ มีความมั่นคงสูง มีทิศทางที่ดีนะคะ แล้วก็เป็นจังหวะที่คุณจะได้ในช่วงระยะเวลานี้ สองไม้เท้าคือต่อยอดเป็นเรื่องการวางแผนต่อว่าจะทำยังไงกับสิ่งที่คุณได้มา สองไม้เท้าคือเน้นในเรื่องของการสื่อสารอีกแล้ว เน้นในเรื่องของการพูดคุยอยู่แล้ว คือคุณไม่หยุดที่จะเรียนรู้คุณไม่หยุดที่จะลงมือทำแค่นี้ แต่คุณยังคิดต่อว่าคุณจะทำอะไรต่อไปหลังจากนี้อีก ตำแหน่งความสำเร็จนี่ดีมากเลยค่ะ เป็นหนึ่งเหรียญ หนึ่งเนี่ยอาจารย์บอกเลยนะคะว่าหนึ่งคือการเริ่มต้น การเริ่มต้นในทุกๆเรื่อง และเหรียญคือเรื่องของความมั่นคง ความมั่งคั่ง ความสำเร็จ เรียกได้ว่าหากติดต่อในเรื่องการงานใดๆไว้ รอผลประโยชน์อะไรบางอย่างในเรื่องการงานใดๆไว้ จะมีข่าวดีมาถึง จะได้รับเงินก้อน จะมีความมั่นคง จะมีช่องทางต่างๆที่คุณสามารถลงมือทำแล้วก่อเกิดในเรื่องของการงานที่ชัดเจน สร้างรายรับรายได้ สร้างอาชีพให้ตัวคุณได้เพราะฉะนั้นใจร่มๆนะ ที่ผ่านมามันยังดูเหนื่อยๆอยู่ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวหลังจากเนี้ยปลายเดือนจะมีข่าวดีอะไรบางอย่างที่คุณรอคอยที่คุณปรารถนา แล้วก็มีแนวโน้มที่คุณจะได้ได้ตามที่คุณคาดหวังไว้ คือบางคนติดตามมาตลอดเลย แล้วก็ไม่ได้สักที แต่ครั้งนี้ค่ะ มีโอกาสมีแนวโน้มที่คุณจะได้ตามนั้นนะ หนึ่งเหรียญมาเป็นเรื่องข่าวดี เป็นเรื่องของความสำเร็จด้านการงานนะคะ ต่อไปค่ะ เราดูเรื่องของรายรับรายได้กันนะคะ รายรับรายได้คุณได้ไพ่ตำแหน่งที่สองนะ กระดุมพระกระดุมพระเนี่ยคุณเป็นหนึ่งไม้เท้าหนึ่งอาจารย์บอกแล้วว่าเป็นเรื่องการเริ่มต้นเนาะถ้าอันนี้สลับกันนี่จะดีมากเลยนะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าหนึ่งเหรียญคือความสำเร็จนะหนึ่งไม้เท้าก็การเริ่มต้นเหมือนกันหนึ่งการเริ่มต้นไม้เท้าคือเรื่องของการงาน เพราะฉะนั้นค่ะ ตำแหน่งรายรับรายได้หมายถึงงานที่คุณได้ทำเอาไว้นะมีการเริ่มต้นที่ดี รายรับสอดคล้องค่ะ เป็นการเป็นรายรับที่จะเข้ามาจากการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเพราะฉะนั้นค่ะบอกตัวเองเลยนะว่าตอนนี้โอกาสอะไรที่มันเข้ามาคว้าไว้เลยนะคะ แล้วลงมือทำทันทีเลยนะ เป็นงานเสริมเป็นงานพิเศษ เป็นอะไรที่มันนอกเหนือจากที่เราทำก็ได้นะ อย่าปล่อยผ่านไป เพราะนั่นหมายถึงจะก่อเกิดในเรื่องของรายรับใหม่ๆ จากการกระทำใหม่ๆ รายรับใหม่ๆนะจากการกระทำใหม่ๆ รายได้หรือสิ่งที่รับมาจะมาจากการกระทำอะไรใหม่ๆ ในเรื่องของการงานการกระทำที่จะมีเข้ามาในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนกรกฎาคม แนวโน้มทิศทางดีนะคะ รายจ่ายมีค่ะ แต่อาจารย์มองว่าจ่ายแบบสบายๆมากกว่า เป็นเรื่องของภาระที่เรารับผิดชอบ แต่ในขณะเดียวกันค่ะ หากท่านใดนะคะ ชาวราศีเมษที่กำลังคิดที่จะลงทุนด้านอสังหา หรือในเรื่องของรถยนต์มือสองหรือพวกบ้านนะคะบ้านการเปลี่ยนชื่อทรัพย์สินอย่างเงี้ยค่ะบ้านรถยนต์มือสองเดทเนี่ยเป็นเรื่องของการเปลี่ยนชื่อสัญญาที่ครอบครองเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะลงทุนอะไรในช่วงระยะเวลานี้ดูแนวโน้มและมีผลลัพธ์ที่ดีจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะเรียกได้ว่าถ้าทำในด้านนี้หรืออาจจะลงทุนในเรื่องของสุขภาพอาหารต่างๆอาหารการกินการดูแลสุขภาพร่างกายของตนเองนะคะหรือเป็นเรื่องของอาหารเสริมก็ได้นะหรือเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการดูแล ผิวพรรณ เรื่องของ ดูแลจากภายในอ่ะเป็นการเปลี่ยนแปลงให้ชีวิตดีขึ้นนะเออเด็กคือการเปลี่ยนแปลงการปรับเปลี่ยนให้ชีวิตดีขึ้นทั้งในเรื่องของสุขภาพร่างกายหรือเป็นเรื่องของการเปลี่ยนชื่อทรัพย์สินที่ครอบครองถ้าคุณลงทุนในด้านนี้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีอะไรก็ตามที่ลงทุนที่ทำในตอนนี้จะมีแนวโน้มที่ดีเพราะฉะนั้นค่ะจดจดจ้องจ้องมานานนะถึงเวลาแล้วค่ะที่คุณจะได้เริ่มต้นลงมือทำอย่างจริงจังแล้วเพราะว่าตำแหน่งเนี้ยเป็นความสำเร็จทำในช่วงนี้เกิดผลลัพธ์ในช่วงนี้เพราะฉะนั้นก็รีบเร่งเลยวางแผนมานานแล้วครึ่งเดือนหลังเนี่ยเอาให้เต็มที่เลยเนาะแล้วก็ทำตามแผนที่ได้วางไว้ด้วยนะอย่าลืมนะสองไม้เท้าเนาะเป็นแผนที่ได้วางไว้อย่าสับสนวุ่นวายใจนะบางทีพอเราจะทำจะทำก็เกิดความกังวลอีกแล้วคือราศีพระจันทร์นะบางทีแบบเวลาไปพูดคุยกับใครคุณอาจจะเจอสารบางอย่างที่บอกว่าทำแบบนั้นไม่ดีหรอกทำแบบนี้ไม่ดีหรอกสุดท้ายแล้วเนี่ยความคิดคุณมันตีกันเองรบกันเองว่าเออจะทำดีหรือไม่ทำดีจะยังไงดีสุดท้ายมันจะเดินหน้าไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องหยุดเรื่องนี้นะเพราะเรื่องนี้คือเรื่องของความคิดที่มันลบๆในความคิดเราอะเพราะฉะนั้นเนี่ยหาวิธีการหน่อยค่ะว่าเราจะทำอย่างไรเนาะแล้วก็ดูว่าความสำเร็จเมื่อทำแล้วเนี่ยเกิดความสำเร็จไปในแนวโน้มแบบไหนอย่างไรบ้างพอดีถ้าเกิดว่าเราคิดแต่เรื่องลบๆเนี่ยจิตคุณมันจะหยุดนิ่งเลยแล้วก็ไม่ทำอะไรต่อเลยทั้งๆที่มันมีเรื่องดีๆรออยู่อะวงล้อนี่ก็เป็นจังหวะโชคชะตาที่คุณต้องได้เริ่มต้นทำหนึ่งเหรียญตำแหน่งความสำเร็จคิดทำสิ่งใดในช่วงระยะเวลานี้ทั้งเรื่องการงานและการเงินมีความสำเร็จรออยู่นะคะแต่ต้องหยุดเรื่องความคิดลบๆที่มันวนเวียนอารมณ์ไม่นิ่งอ่ะสับสนวุ่นวายใจอ่ะเออไม่รู้ใจเรามัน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 ไม่นิ่งเพราะอะไรต้องหยุดเรื่องนี้นะหยุดได้เมื่อไหร่เงินมาอย่างหลั่งไหลความสำเร็จรออยู่เลยนะคะในในทิศทางการงานการเงินนะคะของชาวราศีเมษนะคะที่จะเกิดขึ้นในช่วง ครึ่งเดือนหลังของเดือนกรกฎาคมต่อไปค่ะเรามาดูในเรื่องของความรักกันหน่อยนะคะความรักคนมีคู่หรือคนมีครอบครัวแล้วคุณได้ไพ่ราชินีถ้วยถ้าราชินีถ้วยมาเนี่ยอาจารย์มองว่าทิศทางความสัมพันธ์ของคุณคุณเห็นไหมคะว่าราชินีถ้วยเนี่ย เขาจดจ้องมองถ้วยแต่ถ้วยนี่ก็ไม่เปิดฝานะเห็นไหมเพราะฉะนั้นหมายถึง คนรักหรือความสัมพันธ์ของเราเนี่ยอยู่ในแนวโน้มที่ว่าต่างฝ่ายต่างให้กำลังใจซึ่งกันและกัน หรือเป็นลักษณะเป็นที่ปรึกษาซึ่งกันและกันเอาใจใส่ด้านความรู้สึกซึ่งกันและกันถึงแม้ว่าต่างฝ่ายต่างจะมีความเป็นห่วงห่วงอะห่วงแล้วก็กลัวหรือกังวลแต่ก็พยายามเก็บซ่อนความรู้สึกนี้เอาไว้ไม่แสดงออกให้คนรักเห็นแล้วก็ให้กำลังใจว่าเออสามารถทำได้เป็นที่ปรึกษาพูดคุยกันได้คือราชินีถ้วยบอกค่ะเด่นโดดเด่นในเรื่องของการให้กำลังใจเอาใจใส่แล้วก็เป็นที่ปรึกษาคอยคอยอยู่เป็นกำลังใจข้างๆกันเพราะฉะนั้นทิศทางความรักความสัมพันธ์อาจารย์มองว่าอยู่ในแนวโน้มที่ดีอยู่เหมือนกันนะคะคนโสดนะคะ คนโสดเนี่ยเดทมาเนี่ยมันแปลได้สองความหมายนะเดทมาแปลได้สองความหมายคือใครก็ตามที่จดจ่องจ้องจ้องเฝ้ามองกันมานานเป็นไปได้ว่าสถานะของการเป็นเพื่อนจะสิ้นสุดลงเดทแกนของเขาคือสิ้นสุดจากสภาพที่เป็นอยู่เพื่อจะไปเริ่มต้นอะไรบางอย่างหลังจากนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเดทคือการจบสิ้นจากสิ่งที่เป็นอยู่เช่นหนึ่งถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยจดจดจ้องจ้องมองกันอยู่เป็นเพื่อนกันมานานก็มีโอกาสที่คุณจะสิ้นสุดสถานะของความเป็นเพื่อนและตกลงปรงใจเปลี่ยนสถานะความสัมพันธ์กลายเป็นคนรักที่คุณรอคอยก็ได้และไม่แน่ค่ะลักษณะของเดทคือเป็นลักษณะของเป็นคนที่เดินทางไกลมาจากแดนไกลเรารอมานานคุยกันมานานไม่เห็นตัวกันสักทีไม่เจอหน้ากันสักทีคราวนี้ล่ะค่ะมีโอกาสที่คุณจะได้พบเจอหน้ากันจริงๆจังและแต่อย่างที่บอกใจเรามันสับสนไงกลัวกังวลว่าจะใช่หรือเปล่าจะเป็นจริงไหมหรือว่าจะเป็นแบบเอ่อทางอินเทอร์เน็ตดูแล้วมันไม่มั่นคงเพราะฉะนั้นเนี่ยรอเมื่อได้พบเจอแล้วเราถึงจะมั่นคงได้มั่นใจได้นะคะเพราะฉะนั้นตำแหน่งเดทคือการเปลี่ยนแปลงสถานะด้านความรู้สึกของคนโสดมีโอกาสพบใครบางคนเดินทางมาหามาเจอตัวกันทำไมอาจารย์ถึงบอกมีโอกาสเดินทางมาหามาเจอตัวกัน เพราะตำแหน่ง The World เนี่ย The World เนี่ยเป็นเรื่องของต่างประเทศเป็นเรื่องของแดนไกลและอยู่ในตำแหน่งลับๆไม่เปิดเผยนั่นหมายถึงว่าคุณอาจจะพูดคุยกับใครแบบลับๆกับชาวต่างชาติที่ไม่เปิดเผยให้ใครรู้และทีนี้เราก็เลยเกิดความกังวลใจว่าเอ๊ะที่เราคุยอยู่เนี่ยเขามีตัวตนจริงๆหรือไม่เพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งปักใจว่ามีตัวตนอย่างแน่นอนนะคะดูให้ชัวร์ๆชัดๆก่อนอย่าใจอ่อนเด็ดขาดนะเพราะทิศทางความโสดเนี่ยดีอยู่นะแต่ว่าตำแหน่งเรื่องของอุปสรรคเอออุปสรรคหรือว่าสิ่งที่ควรระวังเนี่ยของชาวราศีเมษคือ Hierophant เนี่ยเป็นความใจอ่อนชอบช่วยเหลือคนถ้าเกิดว่าเขาร้องคนที่คุณกำลังคุยอยู่ร้องขอความช่วยเหลืออะไรมาเนี่ยต้องหยุดคิดสักนิดนึงนะคะว่าเราควรจะต้องช่วยเหลือแบบไหนที่เราสามารถทำได้ที่ไม่ทำให้ตัวเองต้องต้องเดือดร้อนนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการเงินต้องระมัดระวังนะคะความใจอ่อนตรงนี้นะคะต้องระวังเนาะเพราะตอนนี้เราสับสนวุ่นวายใจเราว่ามันจะใช่หรือไม่แต่ถ้าคุณรอบคอบจริงๆก็มีโอกาสที่คุณจะได้พบคนที่ใช่และมีตัวตนจริงๆและก็เป็นการพูดคุยกันแบบไม่เปิดเผยแต่วันหนึ่งเขาจะเดินทางมาเพื่อเปิดตัวอย่างจริงจังแล้วก็ เปิดใจคุยกันกับเรื่องของสถานะความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาก็ได้ เรียกได้ว่าความรักคนโสดเนี่ยมองได้สองมุมหนึ่งก็คือเป็นความรักที่ปิดบังซ่อนเร้นมานานและถึงเวลาที่เขาเดินทางมาก็เป็นความรักที่ชัดเจนได้ หรือสองปิดบังซ่อนเร้นมานานก็ต้องระวังเรื่องการช่วยการช่วยอ่ะพอดีเขาอาจจะหลอกล่อเราในเรื่องของการช่วยเหลือก็ต้องระวังเรื่องนี้เพราะราชินีพระจันทร์เนี่ยมีโอกาสที่คุณจะแบบ กังวลเรื่องนี้จนทำให้แบบไม่เป็นอันการงานใดๆเลยเนี่ยต้องระวังนะคะเพราะฉะนั้นเดทมีได้สองความหมายก็ไตร่ตรองดูดีๆนะคะว่าณเวลานี้มีใครเข้ามาบ้างในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของเราและมีแนวโน้มที่ดีในลักษณะแบบนี้ที่อาจารย์ได้กล่าวไปหรือไม่เพราะมีโอกาสที่คุณจะได้พบรักเหมือนกันนะคะและก็เป็นรักจากคนต่างชาติคนที่มีความแตกต่างจากเราเป็นการเดินทางมาพบกันนะถ้าได้พบกันเมื่อไหร่ก็มีแนวโน้มที่จะเป็นความจริงที่เป็นความรักที่สดใสได้นะคะก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับชาวราศีเมษในเรื่องของการงานการเงินนะคะการงานไม่การงานดีการเงินดีนะความรักก็ดูว่าเป็นในในแนวไหนนะคะก็เป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็อาจารย์ขอฝากในการกดไลค์กดแชร์นะคะกดแบ่งปันออกไปให้คนที่คุณรักนะคะแล้วกลับมาพบกับอาจารย์ได้ใหม่นะคะในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ก่อนที่หนูมาเจออาจารย์คือหนูอธิษฐานต่อจักรวาลไว้ว่าหนูต้องการอะไรหนึ่งสองสามสี่แล้วขอให้เจอครูที่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะช่วยคนอะไรเงี้ยค่ะก็ตามที่อาจารย์พูดเลยว่ามันไม่บังเอิญเพราะหนูเชื่อว่าจักรวาลจัดสรรมาให้หนู ได้เจออาจารย์ค่ะ
อืม
อธิษฐานไว้เหมือนกันนะขอให้เจออาจารย์ที่ว่าสอนง่ายเข้าใจง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไหนคุณได้สิ่งนั้นทันทีเลยเห็นไหม
แล้วก็มาเจอ
มันง่าย
ดีใจมาก
การเรียนอันนี้คือหนึ่งเลยเราต้องมีความมีความเชื่อในในตัวเราเองก่อนนะคะขั้นขั้นแรกเลยว่าเออเราทำได้เราเป็นนักพยากรณ์ที่แม่นยำพอเราทำเราเชื่อในตรงเนี้ยและเราจะทำได้ดี คือเนื่องจากว่าอาจารย์อ่ะสอนได้ดีและเข้าใจง่ายจริงๆพอพอเราเข้าใจเราเอามาใช้เรามาใช้สื่อสารตรงเนี้ยมันก็เลยง่ายขึ้น
ดีใจมากเลยค่ะที่ได้ตัดสินใจมาเรียนไพ่นะคะ เพราะว่าจากที่เคยศึกษามานานแล้วอ่ะมันมันยากมากเลยอ่ะแต่พอมาเรียนกับท่านอาจารย์แล้วอะค่ะมันง่ายมากแล้วก็สื่อสารได้แบบดีที่สุดเลยค่ะเรามีความรู้สึกว่าเวลาเราใช้ทำนายกับคนตรงหน้านะคะมันทำให้เราแบบมีความสุขมีความอิ่มเอมในหัวใจอ่ะไม่ต้องกลัวเลยอ่ะไอ้เรื่องที่แบบคนชอบพูดเสมอเลยว่าจะติดกรรมไหมจะอะไรไหมแต่มาเรียนท่านอาจารย์แล้วขอให้บอกเลยว่า มันดีจริงๆอะค่ะให้ทุกคนมาเรียนนะคะที่นี่อะค่ะแล้วจะประทับใจเหมือนที่แบบว่าเราได้มาเรียนอะ
ขนาดดูไปแค่ครั้งเดียวแบบว่าเมื่อคืนเนี่ยดูอาจารย์ดูวิดีโอไปด้วยแล้วก็แบบเขียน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 ไปด้วยนะคะ
ค่ะ
แม่ธาตุกลางธาตุปลายธาตุอะไรอย่างเงี้ยก็เขียนไล่วงกลมมาเลยรู้สึกอุ้ยรู้สึกว่าแบบมันง่ายเนอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วภาพแบบราศีมังกรอะไรเงี้ยก็ขึ้นมา
อืม อืม
Devil Star Moon อะไรเงี้ยมันก็ขึ้นมาเลยค่ะ
อืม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  เยี่ยมค่ะเยี่ยม
ดีมากเลยค่ะ
เยี่ยมค่ะ
แล้วก็คือรู้สึกว่าถ้าถ้าคนที่แบบขยันหรืออะไรอย่างเงี้ยจะต้องแบบว่าคล่องมากกว่านี้ <laughs> นี่แค่ดูวิดีโอแค่ครั้งเดียวนะคะ
ต้องขอบคุณอาจารย์จริงๆที่ให้ความรู้ตรงนี้และทำให้ได้เอาไปช่วยคนอื่นๆต่อคือถึงแม้อันนี้ง้อเรียนจบทั้งหลักสูตรที่หนึ่งนะคะจากหลักสูตรที่หนึ่งมาแล้วง้อก็มาทำได้เลยทำได้จริง
แต่พอหลังจากเรียนเสร็จแล้วเนี่ยมั่นใจมากเลยค่ะ มั่นใจแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
คือมันเหมือนภาพในหัวขึ้นมาเลยค่ะว่าอันนี้
อืม
ใบนี้ราศีนี้จะต้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หลังจากที่เรียนระดับหนึ่งมาแล้วนะคะ แล้วก็เลยตัดสินใจต่อที่ระดับสอง เพราะว่าท่านอาจารย์วนีณัทบอกว่าสามารถเรียนควบคู่กันไปได้ ยิ่งเรียนยิ่งง่ายค่ะ เรียนระดับหนึ่งเข้ามาแล้วพอมาเรียนระดับสองยิ่งง่าย
แล้วงอก็มาเรียนคอร์สสองคอร์สสองก็ก็ทำได้จริงค่ะเพราะว่าเพิ่งเรียนเมื่อไม่กี่ไม่กี่ชั่วโมงนี้แล้วงอก็รู้สึกว่าเออถ้าเรามีความมุ่งมั่นเรามีความพยายามเรามีความเชื่อในตัวเราก่อนเราทำได้ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ ที่อาจารย์ได้ถ่ายทอดวิชาให้ได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดเลยค่ะ เท่าที่เคยเจอมา ขอบคุณอาจารย์วนีณัทค่ะ
ทำให้ดูง่ายขึ้นค่ะ
อืม
แล้วก็แม่นมากขึ้น
มาเรียนกับอาจารย์ทำให้เราสัมผัสได้ว่าคำว่าเป็นผู้ให้จากใจมันเป็นยังไงเนี่ยแหละค่ะ ขอบคุณอาจารย์ที่สุดเลยนะคะ อาจารย์วนีณัทเป็นอาจารย์ที่เป็นต้นแบบที่ยอดเยี่ยมที่สุด
ให้เทคนิคการเข้าใจที่ง่ายขึ้นนะคะเหรียญหนึ่งเหรียญอาจารย์เคยบอกแล้วว่า หนึ่งเหรียญหมายถึง การเริ่มต้น เลขหนึ่งคือการเริ่มต้นไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเหรียญหนึ่งถ้วยหนึ่งดาบหนึ่งไม้เท้าคือการเริ่มต้น เริ่มต้นเรื่องความสำเร็จเริ่มต้นเรื่องการเงินหรือเริ่มต้นการลงทุนเริ่มต้นเรื่องใหม่ๆที่เป็นเรื่องดีๆที่กำลังเกิดขึ้น จักรราศีเนี่ยแปลว่าคือ บี สิบสอง เป็นวงกลมทีเนี้ยถ้าคุณเขียนแบบนี้คุณจำง่ายกว่าคุณฟังนะคะเลขหนึ่งเมื่อกี้มันตนุใช่ไหมหลักการจำของอาจารย์คุณตีตารางนะแถวบนหกแถวล่างหก อาจารย์จะวางไพ่เป็นแนวนอน ถูกไหมเข้าใจง่ายเห็นหน้าไพ่ชัดเจนแล้วก็เชื่อมโยงได้ง่ายด้วยถูกปะ